อ่าสวัสดี
สุขภาพสู่มือประชาชนด้วย Health Rider ในวันนี้ เป็นการรองรับนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกโรค สามารถลดความแออัดณจุดบริการรับยาของโรงพยาบาล ด้วยการมีอสมไรเดอร์ทำหน้าที่บริการจัดส่งยาโรคปลอดภัยกายใจเป็นสุข ขอขอบพระคุณครับ
กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขจึงพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครสาธารณสุข รวมถึงยกระดับอสมไรเดอร์ให้มีความรอบรู้ด้านสุขภาพ สามารถส่งต่อไปยังประชาชนได้ เอช แอล in Health Rider พร้อมมอบชุดความรู้ ชุดดูแลสุขภาพภาคประชาชน และป้ายเมนูชูสุขภาพด้วยจะเป็นพระคุณ ค่ะ
ความรู้การดูแลสุขภาพ การดูแลตนเอง และการดูแลผู้ป่วยอีกด้วย ให้ความรู้เรื่องการกินยา ดังนั้นเพื่อให้ได้ประโยชน์มากขึ้นเราจึง ให้ Health Rider นำแผ่นพับเอกสารความรู้ต่างๆ Health Rider จะส่งต่อข้อมูลความรู้ให้ประชาชนหากประชาชนมีความรู้และสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ให้เกิดปัญหาสุขภาพจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลได้ ผมขอขอบคุณกรมอนามัยบุคลากรสาธารณสุขพี่น้องอสมและผู้ที่เกี่ยวข้องที่มีส่วนร่วมพัฒนาศักยภาพ Health Rider ให้สามารถส่งต่อความรู้ ด้านสุขภาพยังพี่น้องประชาชน กิจกรรมนี้จะเป็นประโยชน์ ส่งถึงทุกคนให้มีสุขภาพดี สุโขทัยลงทะเบียน Health Rider ตอนนี้ หกสิบสี่คน แล้วส่งไปแล้ว ห้าร้อยห้าสิบสี่ ครั้ง ขอขอบคุณ กระทรวง สาธารณสุขนะครับ ท่านผู้อำนวยการ ท่าน รองปลัดกระทรวงท่านอาทิตย์พวกเราอสมเลย ราชการเขาก็ยังอยากได้กฎหมาย ขอบคุณครับสวัสดีครับ
การกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ดครับ
ท่านพร้อมแล้วนะคะคีรีมาศค่ะ ลำดับที่หกพระ
ประชาชน ซึ่งเป็นการทำแบบที่ง่ายๆ เป็นเป็นปู
เอาไปกินได้ทั้งปี
หลังจากที่ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วพอ
ไปส่งแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะครั้งแรก
ครั้งแรกว่าสะดวก
มากเลยค่ะ
โอ้กระทรวงสาธารณสุขนี่เขาเก่งเนาะสบายนะ ผู้ป่วย
สวัสดีค่ะ
ที่ท่านสมศักดิ์เทพสุทิน
ผบมาค่ะ พออยู่ในเรือนจำก็ พบหมอจิตเวชเมื่อครั้งสุดท้าย เมื่อครั้งล่าสุดหนึ่งพฤษภานะคะหนึ่งพฤษภาแพทย์ปรับยาให้ก็มียากินประจำ
ท่านพร้อมแล้วนะคะเราจะเริ่มปล่อยตัวคาราวาน สี่ สาม สอง หนึ่ง